สวัสดีครับ
อ้าววันนี้เป็นการ์ดที่สามคือแวนพรีเมียมฟ้าเริ่มมืด ของพี่จะแข่งทุกวันเสาร์นะครับ แข่งบัดดี้บ่ายสองแล้วต่อด้วยแวนวีแล้วก็ต่อด้วยแวนพรีเมียมแล้วก็เดี๋ยวก็ต่อด้วยแบทเทิลซัมมอนเนอร์อะไรก็ว่าไปอ่ะเรามาดูคู่ชิงเลยวันนี้ประจำวันเสาร์ที่สามนะวันนี้แข่งที่สาขาหนึ่งสามกันยาหกห้าเริ่มจากพี่บอลก่อนเลย
อ้าว แรกแล้วเหรอครับสวัสดีครับ
พี่บอลเอาอะไร
ครับโกเรโตเนจ้าเกเนเจอร์ครับผม
เรดเน
ปิดปิดปิด
อ่า
ไอ้ข้างหลังเนี่ยแกะซัมมอนเนอร์อยู่นะครับโอนเขาจองอยู่สองบล็อกอยู่ตั้งนานเพิ่งมาเอาหมดไปตั้งนานแล้วเดี๋ยวล็อตใหม่จะมาพรุ่งนี้แล้วไอ้มามาวันจันทร์อ่ะอุ้มเอาอะไรมาเล่นเหมือนเดิมกระโหลกกระดูกหมา
โอ้ เล่นเหมือนเดิม
หึ
เล่นเหมือนเดิมจะไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะ
แกนโบอ่ะเดี๋ยวเราจะโยนลูกเต๋านะครับใครโยนมากกว่าก็ลงก่อนถ้า
เดี๋ยวก็แทกแรง
ถ้าโยนเหมือนกันก็คูณสอง
เลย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 
เอาละ
พลังคูณสองเดี๋ยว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 นี่สามนะครับ
หก
อ่าสิบสองอ่าไป
เบิร์นด้วย
เบิ้ลเลย
เบิ้ลไปละเบิ้ลเลย
อ่าเริ่มก่อน
อ่าพี่ประชาสัมพันธ์หน่อยนะบอลเก็บไว้เลยเหรอ
เก็บแล้ว
พี่มีอ่าเล่นไปเล่นไปทางซ้ายจะลงก่อนนะครับ
อือหือไปยังไงวะเนี่ยตายแล้วนะของขาดของขาดแล้วครับของขาดแล้วเปลี่ยนสอง
ของขาดแล้วพี่ โอ้โหขาดคงเลยนะ
อือหือขอถือว่าของขาดอะ
ของใครก็เปลี่ยน
ขาดของขาดของเปลี่ยนแล้วยังขาดอยู่ไหมครับ
เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนแล้วดิ
คารีก็
ยังขาดอยู่ยังขาดของอยู่
โอ้ god
ของรักของขาด
เอาแหวน
พี่เริ่มก่อนเลย
เริ่มก่อน
ข้ามาให้
ลุยลุยเด้
มันให้ฮิวมันร้อง
เนี่ยชอบกับหัวไง
พี่เริ่มก่อนนะ
เอาแหวนข้ามา
อืม ชอบกับหัวจวนจวนหนึ่งไลท์จวนและผ่าน
ชิมาโด
อะไรเนี่ย
ไฮโตชิมาโด
คือว่าไม่ทำอะไรรอจะเมจอย่างเดียวชีวิตมึงนะแกนบูเนี่ย
แปดพัน
ฟัน
ไม่เขาอยากให้ก่อนเลยแต่ว่าเสียดาย
ไอ้ถ้าหน้าเหมือนมันตกดอกไปทำไงวะ
ทำใจครับ
ไม่ค่อยอยากให้เลยแต่ว่าการมิด
อ่านี่เราเริ่มด้วยนี่เป็นดอ
ผ่านได้
พี จี ฟูอาร์ตคังฮิโร่ใบละสามสิบเอง
เขาเทิร์นจวนโอ้โห
แล้วก็เป็นโนวานี่ดอ พี จี ใบละสามสิบอย่างสวยใต้คลิปนี้พี่ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับ
ตีครับ
เข้าเลยครับ
โจ้ย
เข้าไปในร้านพี่ก็
ผ่านนะ
ผ่าน
เป็นตัว
คีย์ว่าอะไรวะบอล
คิดว่า M Y เคาะ T U R N หรือ My เคาะเทิร์นนั่นแหละครับ
อ่ามาก็เชิญนะครับ
ลงสกิลตัวนี้
นี่เป็นเดี๋ยวนะอุ้มแป๊บนึงนี่เป็น พี จีของ
อ่า
Oracle อ๋อบัดดี้ไม่น้อยหน้าบัดดี้ก็มีชื่ออะไรบอลนี่
อ่า Desacrify ครับเขากลับมาแล้ว
นี่กลับมาแล้วเติมแล้วพี่ต้องเอามาเติมนะใบละสามสิบบาทแล้วก็ไอ้นี่เลย
มีน้องๆ Zero Bracer
ไอ้เป็นไม้ตายของ Lost World อ่ะไปใบละสามสิบเท่านั้นเองถูกถูก
ไรทับครับ
อ่า
คาร์บัสหนึ่งครับเอามือหนึ่งใบยัดโซ
สกิลตัวถูกไรทับใช่ป่ะ
อืม
ใช่สวยครับโม่สาม
ทู ที
อืม
หยิบหนึ่งใบในนั้นขึ้นมือ
โอ้ยไม่มี trigger เลย
หยิบหนึ่งใบดรอป
ไม่มี trigger เลยอ่ะ
สกิล ลง เปลี่ยนมือ
ทุกครั้งที่โอมันชิงเนี่ยไอ้ตาวจะมานั่งกินของตรงนี้เอาอะไรมากินวันนี้ตาว
เอามือ แรก
ไม่ต้องปิดไม่ต้องดูยี่ห้อ
อ๋อยี่ห้อยี่ห้อ
ไอติม
ไม่ต้องไม่ต้องเอาดูยี่ห้อปิดไว้ปิดไว้
ไอติม กินไหม
เราไม่ได้ตังค์
อ๋อ
ไอติมไอติมยี่ห้อหนึ่ง
มันคือไอติมไอติมสักอย่างหนึ่ง
เป็นไอติมตัดวิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเดินผ่านหน้าร้าน
ขึ้นไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก้าพัน
เก้าพัน
ดรอปสี่
โอ้ย ไม่อยากจะให้แดมเขาเลย
อืมไม่ให้ไม่ให้
เพราะว่าท้ายเกมเขาหนัก
เก้า
หน่วงไม่ไหวแล้ว
กี้เลยมึงจะวัน
โอ้ย
ผ่านแล้ว
บอลเวลามือขวาเช็คเนี่ยต้องวางบนนี้ไม่เห็น
โอเคเขาเทิร์น
เพราะกล้องมันมองมันโดนบัง
จวน
จวนนี้ไอ้นกนี่หว่าจวนเนี่ย
อืม อะไร เซล
เอาไหน Excel ทู
ทู
คุณสมบัติ Excel ทู คืออะไรตาว
อ่า
ว่ามาดิ
กดกดนี้ก่อนเลยกด
ไม่ไม่ถามพี่ตาว
กดตัวไหนกดนี้ก่อน
คิดแปะก่อนคิดแปะก่อน
โอเค
เมื่อกิฟแปะลงครับตัวหนึ่ง
แล้วก็สกิล
และตัวอยู่ช่องนี้บวกห้าพัน
โม่หนึ่ง
อืม
โอ้โห บวกคิ บวกหมื่นห้าบวกคิ
โอเค
แล้วก็
อืมแฮม เฮแฮม
สองคีนะเอาดิ
ไปครับสองคีครับ
ตาปล่อยบอล
สองเจ็ดสองคี
เข้าเลยครับ
เอายอมเว้ยมันจั่วเปล่าวะ
อ่า
โอ้โหขี้
พลัง
โอ้โห
สามคี
สามขี้อีกใบไปละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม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 
จะจะปางตายไปเลย
โอ้ยมึง
อืม
ขี้พลังแวน
มามาขึ้นแล้ว
ขี้พลังแวน
โอ
โอ้
้
สาม
โห
เงียบเลย
ขี้ใช่ไหม
เด็กเงียบเลย
เอาเติมตีข้างมึงเข้าไหมเนี่ย
ดีไหม
ตีเข้าไหม
ดีไหม
ตีไม่
ยังเข้าอยู่เปล่า
แวนไม่เข้าละ ไอ้นี่ข้างข้างนี่มันแสบนี่หว่าถ้าเกิดลงลงไป แหมเหลือเหลือคอที่เขาเล่นเนี่ย
เอาเปล่า อยากได้เปล่าอยากลงมือกันละ
แหม ทำอะไรได้นะจริงๆแล้วก็
มีดอกเกินสิบบวกห้าลงเมื่อลง อ่าทิ้งมือหนึ่ง
อืม
โมเด็กสองใบแล้วหยิบการในดอกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองขึ้นมือ
เมื่อเข้าใช่ป่ะ
เมื่อเข้าสนาม
เมื่อแล้วชุบชุบได้ไหม
ได้ครับ
ชุบได้ เดี๋ยวเขาขึ้นสามเขาก็สไตล์ชุบได้แล้วเนี่ย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชุบสองตัวใช่ป่ะ
ใช่
ในหลุมมีอยู่หนึ่งตัว
เป็นหนึ่ง
อืมถ้าให้ชุบมันแสบกว่าแต่ถ้า ต้องเอาไว้อย่างนี้ต้องทิ้งไว้อย่างนี้โอเคทิ้งไว้อย่างนี้จบ
ไว้เงี้ย
turn ครับเดี๋ยวก่อน skill soul blast หนึ่ง เอาเข้า soul ค้นหา อัศวินดินสอ อัศวินดินสอเกรดสองนั่นแหละ แฮมจูเกะ
บอลสุเกะ
เฮ้ย
เป็นเด็กที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะกับกิฟสอง พอหรือเปล่าเหอะแค่นั้น
ฮะ
กิฟแค่นั้นจะพอหรือเปล่าเหอะ
เฮ้ย
สับไปนะ
อยู่กับร้านก่อนไหลมันหยิบมาก็ได้
ผ่านครับ ผ่านครับผ่านครับ
เอานะเอาเชิญจัว
จวนจวนจวน
ไว้โอ้ติ๊ก
ว้ามาแล้ว
เอาโปรเทคเว้ย
ไฟเจเนเรชั่น ที่น้อยชับอี
นี่ถ้ากระโหลกตกดอกเป็นเงาออกมาได้ไหมอุ้ม
ลุ้นฮิวเดี๋ยว
ไอ้ตกคิวไอ้ตกดำใช่ป่ะ
แต่พี่พูดว่าอะไรวะ
ใช่ตกดำ
ดอก
ตกแบบ
อ๋อเหรอ
หมายถึงดำใช่ไหม
ไม่อยากตบตบอยู่แล้วนี่
เขาอยากให้ตัวเรา
อืมดำดำมาถึงดำ
หนึ่ง
แน่แน่
โอ้โหคุยนี่เลยเหรอ
สอง
อันแน่
เหมือนเดิมได้เหมือนเดิม อยู่ไหนอะไอตัว
ซ้ำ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 
สาม
โอ้ย อยากให้ตัวนี้ตกดำมากกว่า <laughs> ตัวนี้ตัว
สี่
ตัวตัวทำเกมเขาเลย
ใช่ใช่
เลือกกี่ใบเนี่ย
ห้า
ห้า เดี๋ยวก่อนนะกำลังคิดอยู่มีไหม
โอ้
เอา นี่ไม่เอาไม่ได้ปั่นหรอกเวฟ
ตอนนี้ยังลอยอยู่ครับยังลอยอยู่ในอากาศสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ขอ
อะไรมานะหนึ่งหนึ่งสามศูนย์สาม
จะดูไหมเดี๋ยวมันก็ลงดรอป
เห็นไหมเห็นไหม
ชุบไม่เกินจีโซนหงายหนึ่งใบสองตัว
โอ้สองตัวเลยเหรอ
ได้
หงายหนึ่งใบชุบได้สองตัวไม่ไม่เกินจีโซนหงายบวกหนึ่งว่ะ
แล้วทำไมไม่ตีมันตายไปเลยวะบอล
ไม่ใช่จีโซนหนึ่งใบสองตัว
อ๋อจีโซนหนึ่งใบได้สองตัว
ทำไมไม่ตีมันตายไปเลยวะ อ๋อชุบมันเข้ามันแรงกว่าเหรอ
ใช่ปะถ้าเข้ามันกดเทคได้
อ๋อ ก็ไม่อยากตายมันก็ intercept เลยเมื่อกี้เนี่ย มันก็ไม่อยากตายแล้วมันออกเปล่า
ฮัลโหล สกิลโซบัส ออกไป
คือตัวนี้อยู่ตรงไหนก็แสบ
จัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะออกชุดศูนย์แปดนี้ละ
เสริมอีกเหรอ
เดี๋ยวจะมาแล้วครับชุดศูนย์แปดของแกนบูเขา
สองสี่หก แปด
เขาจะเต็ม
เก้า ต้องบูทไอ้ที่ยังไม่ถึงแล้ว
เฮ้ยอย่าด่า
<laughs>
อ๋อสองสี่
อย่าด่า
อ่ะอยู่ระหว่างคิดได้ไม่เป็นไร
หก อ่ะบูทบูท
บูนะ
เซ็งเลยเออบูทดิ
โอเคตกลงบูนะ เป็นเท่าไหร่นะ
บูทอะไรวะ
เก้ากับแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดบวกห้า
ยี่หก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก เอาถึงเอาถึงก็แรงเลย
เซ็งเลย
ยี่สิบหก ไอ้นี่พลังเท่าไหร่
สิบหก
สิบหกอืม เดี๋ยวชุบขึ้นมาดีๆโอเค เฮ้ยจ้ะอ่าคีพลังแวนครับ
ไม่เข้าแหวนเปิดงั้น
วันเปิด
แต่คำนวณผิดพลาดหมดเลย
แวนเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ด
ขอเช็ค
แค่เนี้ย
อืม
ขอเช็คชื่อหน่อยยี่สิบสอง
วันนี้คำนวณอะไรก็ผิดพลาด คือก็ถึงสิบไม่ถึงด้วยเหรอ แปดเก้าใบขาดใบหนึ่ง เยี่ยมจริงๆ
อือหือไม่ได้ ไม่ได้ฮะ
ครับผมตีเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ตอนนี้มียี่สิบสองขอโทษนะครับขอขอคิดเลขหน่อยครับขอคิดเลขหน่อยครับ
อ่ายี่สิบสองนะ
คณิตคิดคำนวณ
เจ็ด
ไอ้ตีดอกมันจะเกินสิบตลอดนะทำไมตอนนี้ไม่เกินนะ แปลกไง ตอนที่เก้า ไม่ทำงานเหลือเก้า
เกินไม่เกินมันก็ปล่อยแล้วเนี่ย
ไม่ถ้าเกินมันจะไม่ต้องบูทไง มันจะบวกห้าพัน คันนี้บูทเลยเสีย ขอคิดไปนิดนึง
โอเค ยี่สิบเจ็ด Generation Guard
กับผมเจนนะ
อ่าตอนนี้บอกว่าเมื่อเข้าสู่ช่อง Guardian เลือก rear guard ของคุณกี่ใบก็ได้ retire unit เหล่านั้น ถ้าคุณมีช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่สามช่องหรือมากกว่า จนจบการต่อสู้ unit นี้รับ shield บวกหนึ่งหมื่น
อืม
อ่ายี่สิบสอง บวกสองห้าเป็นสี่หมื่นเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดสองได้
สองได้ อืมอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ ชิวเบา
เฮ้ยมันออกเยอะแล้วนะ
เป็น normal นะ
อืม
normal ที่รีดออกมาเยอะ
ไม่ เนี่ยทิ้งเพียบเลยเนี่ย
อ๋อ
แล้วได้กี่คีย์เนี่ย
แค่นี้เหรอขี้เดียว
โอ้คีย์เดียว
ว้าสองได้
ไป
อื
อืมจะเป็นติ๊กเกอร์เก่า
อ
เฮ้ย ส่องได้ใหม่ใช่ไหม
ใช่ วันนี้เท่าไหร่
การยืนยี่สิบสอง
เออ
โอ้โห
พลังไหนพลังไหน
แตน
อ๋อโอ้ยพูด
พลังไหน
แตนพลังให้ นี่แล้วกัน
อืม
ขี้
เอา
อ๋อ โอ้ย
ขี้พาวแล้วกัน
โอ้ย
โอ้
ใบหนึ่ง โอ้โห
อืมดีนะ เอ้ยไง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 
ชี้นะมึง ปึกเท่าไหร่
สิบหก
สิบหกบวก
ยี่สิบเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ที่เก่าไม่ใช่เหรอ
มีที่เก่าใบหนึ่งแล้วก็ชุบมาบวกห้ายี่สิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
ที่ใหม่ใบหนึ่ง
สามสิบเอ็ด
ทำไปเองมันยืนเท่าไหร่เนี่ย
มันยืนยี่สิบสอง
โอ้ หมื่นเดียวก็อยู่แล้ว
ไปเลยหมื่นหนึ่งครับ
นี่ใส่ครับเขาวาดชุบครับ ไม่มีเล่น เหมือนเดิมเลยอะ ยืนเท่าไหร่นะ
ฮะ
ยืนเท่าไหร่แวน
ยืนยืนยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแปด สี่ สิบสองสิบสอง สิบสอง มา สองห้าไม่พอเหมือนเดิม มือมีเท่าไหร่นะสองโอ้
หมุนมีเท่าไหร่บอล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบ โอ้ยฟาร์มว่ะ
สุบัติจุอะ
ฟาร์มครับ
ตาย
เขาโลเขาโลแค่ตัวเดียวนะ
ตัวเดียว ใช่ครับ
แต่เนี่ยโอ้ม
ฟาร์มว่ะมันฟาร์มว่ะ
อะไรเนี่ย
เขาได้ทิกอะ
ผ่านนะครับผ่านนะครับ
ไปแล้วไม่มีอะไรเลยตอนนี้
เข้าเทิร์นจวน
รอจะมีอย่างเดียวละมึง
ไม่มาเหมือนกันนะแย่เหมือนกันนะ ลงไปกี่ใบแล้ววะ
กี่บาทละ
สาม ใส่หนึ่ง
ไลท์ เซลทูก่อน
โอ้โห
จวนหนึ่ง
หัวเว้ย
สกิล ทิ้งมือสองใบ อืม
ครบหรือเปล่าครบหรือเปล่าครบหรือเปล่าคุณใช้โซ่เปล่า
ครบครับครบครับครบครับ
โอเคครับ
มือสองใบโหต้องทิ้งไปนี่เลยเหรอเนี่ยเสียดายของจัง อืม อืม สอง
โอ้โหผมเย่ครับผมเย่ตอนนี้ผมเย่ครับ
ผมแย่เลยผมแย่
ตอนนี้ผมเย่เลย
ของของของพ่อไม่แล้วเนี่ยทิ้งมือสองใบ
อุ้ย
แล้วก็เทคทำเทคนี้ก่อนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เอ็กเซล
ตัวนี้ใบนึง
โอ้ยโดนโดนไวเลย
โอ้โหบอกให้ระวังไอ้บอลเอ้ย
ทิ้งแล้วนะได้ Excel แล้วจวน
เอาดึงออกไปหน่อยดิ เดี๋ยวมินมินหล่นนะมึง
จากนั้น search
ดันเข้ามาอีกหน่อยวะ
search แฮม
ก็บอกให้ระวังระวังใหม่
search แฮมหนึ่งกับแฮมสอง
แฮมหนึ่งแฮมสองแฮมสาม
ห้าบาทห้าบาทละมึงอุ้มกำสนองกำละมึง
อืม ใช่ของนั้นขอที่ห้าบาทน่าเบื่อจะ
ปึ๊กปึ๊ก แล้วก็
คิดจั่วป่ะเนี่ย
มั้ง ไม่มียังไม่มีแต่ไม่รู้จะกดหรือเปล่านะ
ยังไม่ได้ แล้วก็ทิ้งตัวตายแล้วทิ้งนี้
เริ่มดิสไตล์เฮีย เยี่ยม
เอยเอยเอย ของไม่ค่อยจะพออยู่ด้วย
พอมีเล่นหรือเปล่า
ไอ้พอก็ผ่านไป
อ่ะสไตล์ลงเกรดเลย
โอ้ยไปย่อยมาทิ้งเว้ย
อุ้ย โอ้ยตอนนี้แสดงว่าต้องน้อยพอดู
อืม
โอเคเสือน้อยคอยละ
ตัวนี้ทำอะไรได้ครับอุ้ม
กับไอตีฮิตจั่วปะใช่ไหมไอตีตีฮิตจั่วปะ
อืม อ่าแจกแจกไอ้ฮิตจั่ว เสร็จแล้ว สกิลสวัสดหนึ่งสวัสดผิดแต่ยุ่งกันเนี่ย
ช่องว่างนั้นที่คุณถามหา
แรกเซลใช้คุ้มที่สุดเลย
แถวหน้าจะบวก ตาม G โซนที่หงายใบละสี่พันแถวหน้าบวกแปดพัน
อืม
เฮ้ยมันไม่ใช่ของห้าบาทแล้วไอ้อุ้ม
ตีฮิตจวน
เอาแล้วนี่ไม่วางอีกให้เต็มเหรอ
อืม
ไม่มีมือแล้วนะ
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ save ไวไลท์เลย
แต่กูลุยแล้วจริง
ไอ ไอนี่เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองเฮ้ยถ้าเกิดเขาตกเขาตกทิกไอ้นี่ตีเข้าอยู่ ไอ้นี่แปด แปดบวกแปดสิบหกสิบหกสิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ดอ่ะ ยี่สิบเอ็ดแวน
ขาดหมื่น
ตีฮิตจวน นี้ เก้าบวกแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดเขาได้บัตหนึ่งเมื่อบูตตีจับลุก
โอ้โห
บวกสี่พัน
โอ้โห รายการอ่ะเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดตีฮิตจวน
โอ้ยหนึ่งหมื่น
ว้าว
อือหือ
ไม่ใช่ห้าบาทแล้วมือไอ้อุ้มสิบบาท
แถม ไม่มีแถมอะพอดีพอดีคำกราบพอดีคำ
แวนตียี่สิบเจ็ด อาบวกอีกแปดเป็น ยี่สิบเจ็ดบวกแปดสามห้าสามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดบวกแปดสามห้าใช่
สามห้าเข้าโซเป็นสี่ห้าจวนหนึ่ง สี่หมื่นห้าจวนหนึ่งตี
ทิ้งไปเลย
เช็ค วัน เช็คทูเงียบอีกเอ้ยยังมีสามยังมีสามอีกดอก
เออสามได้
เช็ค three เงียบเงียบทุกอย่าง
โอเค
อ่าไอ้นี่เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบสอง
ขอบคุณห้า
ยี่สิบสอง
มึงยืนเท่าไหร่อ่ะ
สิบสอง
สองหมื่นห้านะ
ยี่สิบห้า
ไม่อยากให้มือ
โอ้ไม่ให้ฮิตเลยอ่ะ อ่ะจบ turn ตายแถวหน้าตายทั้งหมดตัวนี้ได้เทคตัวนี้เมื่ออ่า เดี๋ยวนะมันบอกว่า จบ turn จั่วหนึ่งก่อน
ตัวอยู่ดีอุ้ม
แล้วก็ retire
นั่นแหละ
แล้วช่วยไหม
หมดหมดโอ้ไม่ได้ตัวแล้ว
หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับโอ้โหเขา
เดินจั่ว
เขากันไปเราไม่ได้มือเลยว่ะ การทุกอันเราไม่ได้มือเลยอ่ะ
มันยังไงก็ชิดอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็กันกำจะไม่มีผลเลย
อืม
ไตเทรีส ผีน้อย
คอย
เข้าบัตหนึ่ง
เดี๋ยวแทง แทงหมดแล้ว
หงาย โม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดีกว่า แล้วลงหลุมไปยัง
มันจะมันจะดีอ่ะ
โอเค เดี๋ยวนี้
มันจะดีอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ดูหน้าไว้ก่อนนะ มันจะดี
ชุบสูงสุดหกตัว
หืมกองบางเชียว มันจะดีอ่ะมันจะดีอ่ะโอ้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากันเวฟซะหน่อย เราไม่มีอะไร ฮัลโหลฮัลโหล
ตอนไหนเขาลบกันนะ
ฮัลโหลฮัลโหลจบเจนตาย
โอเค
อ่าสกิลตัวนี้ถ้าถูกชุบมาจากดรอปโซชาร์จหนึ่ง
อ่าชาร์จ
หงายจำขึ้นหนึ่ง
ชาร์จก่อนหงายใช่ป่ะ
ใช่ชาร์จก็ง่าย
โอเค
ตัวเก่าแล้ว
นี่มีปั๊มทองด้วยครับ
เฟสสองพันยี่สิบแปด
หรูหรูสุดถึงสองสองพันสิบแปดนี่
โดยชุดชุบทุกตัวบวกห้าพันสิบสาม
อ่า สิบสาม ไม่เขาว่ากันได้กันไว้ก่อน บอกเบาอ่ะ สิบเจ็ด
สิบเอ็ดกับแปดเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกสี่ ยี่สิบสามสามสิบสาม
สามสิบสาม นี่แรงว่ะตัวนี้
อยู่วันนี้แหละดรอปเกินดรอปต้องเกินสิบนะนับไป
ไม่ต้องนับปัญหาขนาดนั้น
อืม
สามสิบสาม เออ สามสอง เจ็ดสอง
สามสามเองคิดเยอะปล่อยไปเถอะ
จน
คิดเยอะปล่อยไปเถอะอย่าไปคิดเยอะเลย
ได้ แรงตรงนี้ครับ
เอาไม่มีครับ
หนึ่ง
ได้ฮิตเหรอ
เมื่อฮิตไม่ฮิตก็ชุบ
มันชุบอยู่แล้วมันจบการต่อสู้กดกดคอร์สแล้วก็ชุบได้เลย
อ๋อเหรอ โอ้ ยน้องทำ
แรงๆไปเอาสเกลอ่ะ เออวันตี บูทหมื่นหนึ่งยี่สิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
เยอะจังวะ
สามสิบเจ็ด
ปล่อยทีนะ
สามสิบเจ็ดเลย มันแรงแรง
เดี๋ยวคำนวณแป๊บ ใช้ แล้วก็ วางเป็นหนึ่งสองสามทิ้ง
พีจี ไม่ก็ปล่อยตัวเนี้ยมันคิดอยู่สองอย่าง
อืม
พีจีก็ปล่อยตัวเนี้ยคิดได้สองอย่างมีแค่นี้
เข้ามา
เข้าเลยเช็ค เช็คเช็คคีพลัง
เงียบ โอ้ย
เช็คคีพลัง
โอ้ย
เฮ้ย
แตกเลยเหรอ เอาแพ้เลยเหรอ
อะไรครับ
เอาวันเผื่อ
ยัง
ยังยัง
มีฮิวเว้ย
ยังไม่แพ้
ฟอน
งานตอนวาง
นี่อะไรเนี่ย
อยู่ได้แล้ว
หนึ่งอ่ะคิวได้แล้ว
อะไรอะไร
ฟอนทิกเกอร์พลัง
ธนาแจกหมด
เอามา
สองอือฟอนอีกแล้ว
ฟอนทันเกอร์
เฮ้ยไม่อยากได้ฟอนต์แล้วคราวนี้อยากได้อีก
โอ้โห
อ่าจบเป้ตบมือหน่อยแล้ว
ยังไม่ถึง
กาดไม่พอบอล
มัน
แล้วพอกาดตัวนี้ไหม
ไอตัวนั้น
ถ้ากาดตัวนี้ก็ไม่พอมันโดนขี้ลงหมดนะ
อยาก อยากเห็นการอย่างนี้เด้ออยากว่า
อ่าไหนดูดิ โอ้โหเหลืองหมดเลยเหรอเหลืองเพียบ
สติ๊กเกอร์หมดเลย
โอ้โห
โอ้รีดมาหมดแล้ว
รีดออกมาหมดแล้ว
อ้าวก็เป็นการบูชนะอีกแล้วสวัสดีครับ
เอ้ยอีกแล้ว เก็บความ